ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ผมอยู่ที่ตลาดสี่มุมเมืองเลยนะครับสวัสดีพี่ๆแล้วก็สวัสดีทุกท่านเลยนะครับสวัสดีร้านทุเรียนอานนท์นะครับวันนี้อยู่ที่สี่มุมเมืองนะผมมาดูราคาเช็คราคาให้กับทุกคนนะครับที่สอบถามเข้ามาว่าอยากจะเห็นราคาทุเรียนที่สี่มุมเมืองในช่วงนี้นะครับยุทธพงศ์เองเดินทางเข้ามานะครับวันนี้เนี่ยตั้งใจจะไปทำบุญนะครับเลยแวะเข้ามาหาทุเรียนก่อนนะครับเกาะติดให้ดูช่วงนี้ของเดือนมกราคมนะครับที่กำลังจะมาถึงใน เร็วๆนี้นะครับ ประมาณเดือนกุมภามีนาเมษาจะเป็นช่วงของภาคฤดู ของตะวันออกนะครับวันนี้มาดูราคาให้นะครับวันนี้อยู่กับพี่ซึ่งเป็นพี่เล็กนะครับอยู่ร้านทุเรียนอานนท์นะครับวันนี้ผมจะให้ดูราคาเดี๋ยวผมขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยขออนุญาตติดไมค์พี่นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับนี่พี่เล็กนะครับพี่เล็กทำงานอยู่ที่นี่นะครับวันนี้อยากจะให้พี่เล็กแนะนำก่อนว่า ไซส์ไหนราคาเท่าไหร่นะครับเผื่อพี่น้องเราสนใจนะครับ
ได้ครับได้ ได้ครับได้ได้ครับ
เดี๋ยวตามพี่เล็กไป
จะเอาเบอร์นี้ไหมครับ
เอาเบอร์นี้ก่อนเลยทีละเบอร์ไป
แต่เบอร์นี้แต่มันไม่ใช่โบ้นะครับแต่มันจะเป็นเบอร์หัวแต่มันจะเป็นลูกใหญ่หน่อยสวยแต่เต็มภูใช่ใช่มันจะเป็นไซส์เบอร์หัวแต่มันไม่ใช่โบ้ครับโบ้มันจะมีอีกไซส์หนึ่งครับเพราะว่าอันนี้ลูกใหญ่
นะ โอ้โหลูกใหญ่นะพี่ อ๋อ อันนี้
ถ้าว่าทางไหนที่ลูกค้าต้องการบางคนอ่ะเขาบอกว่าอยากเก็บเนื้อ เก็บเนื้อขายชั่งเนื้อขายแต่มันต้องใช้ไซส์นี้ครับไซส์นี้เลย แต่จะเป็นไซส์นี้เลยพี่ ใช่ใช่ จะเป็นไซส์นี้เลยนี่
ครับ
เต็มภูทุกภูเลย
อย่างนี้ประมาณกี่โลครับพี่เล็ก
อันนี้ประมาณสัก6 โลขึ้นไปครับพี่ใช่5 โล6
6 โลเนี่ยนะ
โลครับ
โอ้โห
ครับครับ
ไซส์นี้ก็ไซส์ใหญ่นะครับใครได้ไซส์นี้เนี่ยต้องบอกเลยว่า
ใช่ใช่
อิ่มเลยนะ
เต็มเลยเต็มเลยแต่เพราะว่าถ้าทั้งลูกค้าบางท่านแต่มันก็ชอบเขาบอกว่าอยากขายยกลูกแต่มันขายไม่ได้แต่จริงๆเขาก็เลยต้องผ่าแล้วก็ชั่งเนื้อขาย
อ๋อ อ่ะ เอาไปแกะแล้วก็ขายเนื้อนะครับ
ใช่ครับ ใช่ไปแกะแล้วก็ขายเนื้อครับ
นี่ครับ
ใช่ใช่มันจะเป็นทรงนี้
แม่ค้าขายเนื้อต้องไซส์นี้เลยเนาะ
ใช่ไซส์นี้ครับอยู่ที่คนชอบครับบางคนอยู่บอกว่าแต่อยากได้ภูใหญ่หน่อยก็
อ๋อ
ประมาณนี้ครับ
ครับพี่เล็กไซส์นี้เท่าไหร่นะขายเท่าไหร่นะ
สายนี้ผมขายหน้าละ130 แล้วแต่ลูกค้าต่อลูกค้าต่อยังไงผมก็ขายหมดครับใช่ใช่จริงๆก็
อ๋อ 130 อ๋อ ได้เลยลูกค้าสวัสดีลูกค้านะครับเชิญเลยนะครับ
ขายอยู่ละ 130 ได้ครับ แล้วก็ไซส์นี้
ไซส์ตากล้องตามมา
มันจะลอง
โอ้ลูกค้าเข้าร้านพอดีเลย
ใช่ใช่ครับผมแต่ว่าไซส์นี้มันจะเป็น
เนี่ย
ลองไซส์สวย
อ๋อ
แต่ก็เนื้อดีเหมือนกันเลยพี่เหมือนกันเลยลูกใหญ่ลูกกลางลูกอะไรก็เหมือนกันหมด
เหมือนกันเลย โอ้
แต่ทีนี้ไซส์เนี้ยเพราะว่าที่ลูกค้าต้องการแบบว่าเอาไปขายโยลูกเอาไปเกล็ดเนื้อแต่ก็มันจะเป็นไซส์นี้ครับ
จะเป็นไซส์นี้เลยเนาะแนะนำไซส์นี้เลยอันนี้ส่งอยู่ที่
ใช่ใช่ครับใช่ ใช่ ส่งอยู่ที่จริงๆผมส่ง150 140 145แล้วแต่ลูกค้าต่อว่าเอาเท่านี้ราคาได้ไหมก็ได้ทุกคนแหละครับ
150 100 อ๋อ
แต่คือเราไม่ได้บอกว่าไม่ได้เลยครับพี่อะไรอย่างนี้แหละแต่เลือกแต่ลูกค้า
อ๋อ ครับแล้วแต่
ที่ว่ามั่นใจว่าได้เลยไหมอะไรอย่างเงี้ยโอเคผมก็ขาย
ก็คือเข้ามาคุยกันได้ในร้านนะครับ
ใช่ใช่ครับใช่แต่ว่าคนโสดถามได้แต่ว่าให้มาดูของก่อนว่าไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
มาดูของก่อน นะครับ
จริงๆถ้าหน้าเนี่ยแต่ไม่ต้องมาดูก็ได้คือส่งทุกที่พี่
ส่งทุกที่นะ
ครับจากประเทศไทยทั่วประเทศเลย
โอ้ยได้ข่าวว่าส่งทั่วประเทศเลยนี่พี่เล็กใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ครับพี่ใช่
ส่งทั่วประเทศแล้วส่งไปต่างประเทศด้วยใช่ไหม
ต่างประเทศครับต่างประเทศนอกประเทศอยู่ข้างอะไรนะตรงใกล้เคียงประเทศเราเนี่ยก็ส่งหมดครับ
โอ้โห ใกล้เคียงใกล้เคียงอ๋อ
แต่อยู่ที่ลูกค้าสั่งมา
นะครับ
สั่ง
ไซส์ต่อไปครับไซส์ต่อไป
ไซส์นี่นะมันจะเป็นไซส์เดียวกันพี่
อ๋อไซส์เดียวกันเลย
ไซส์เดียวกันเลยแต่ลูกค้าบางท่านแต่ว่าไม่อยากได้ลูกใหญ่อยากได้ลูกประมาณนี้ก็เลยจัดให้
140 เลย โอ้จัด
นี่นะไซส์นี้บางคนอยากได้ลูกใหญ่กว่านี้นึงก็เลยจัดให้พี่เพราะว่าผมแต่ราคาเดียวกันแต่ทีนี้ใช่ใช่สวย
แต่สวยนะเนี่ย สวยภูก็สวยนะ
สวยครับสวยสวยสวย
เนี่ยตากล้องดูนะครับ
สวยครับ
เผื่ออนาคตเนี่ยเป็นแม่ค้าทุเรียนนะครับก็มาดูนะครับหรือใคร
จ้าจ้าจ้า อยู่ที่ไหนก็โทรมาได้เลยครับเพราะว่าร้านทุเรียนอานนท์เนี่ย
โทรมาได้เลย
แต่เขาก็
รับประกันด้วยใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ใช่ครับใช่รับประกันแต่ร้านทุเรียนอานนท์มันก็ทำมาได้มา 20 กว่าปี30
แล้ว มีไซส์ไหนแนะนำอีกครับพี่เล็กครับ
ปีแล้ว
อันนี้จะเป็นไซส์เดียวกันหมดเลยใช่ไหมครับ
ก็ ไซส์เดียวกันเลยแต่ว่าตรงนั้นมันคนละไซส์อันนี้ก็เป็นไซส์เดียวกันพี่
โอ้โห แต่
เพราะว่าอันนี้เราถ้าอยากขายก่อนต้องเอาตรงนี้
สวยนะ
ถ้าอยากขายก่อนแต่มันจะเป็นไซส์นี้
นี่เบอร์โทร
ใช่ใช่ใช่เนี่ยเบอร์โทรนี่เลยครับเบอร์โทรนี่เลย
นี่เบอร์โทรชื่อร้าน
เนี่ย
ชุมพรถ้ำสิงห์นะครับ
เบอร์โทรนี่เลย 0813002629เนี่ยโทรไปเลยครับเนี่ยเป็นเจ้าของร้านเจจันนะครับร้านทุเรียนอานนท์
เฮียอานนท์ เนี่ยอันนี้ก็ราคาเดียวกันหมดเลย
เดียวกันเลยพี่เดียวกันเลยถ้าจะเป็นใช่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 140
140 150
150แล้วแต่ลูกค้าว่าได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
โอ
ผมก็ขายพี่เขามาแล้วแต่ไม่เสียเที่ยวกลับเลยเพราะว่าได้ของไปทันทีเลยครับพี่
้ ขาย อ๋อ ยังไงก็ได้ของนะครับมาเข้ามาคุยดู
ใช่ครับพี่ เนี่ยมันจะเป็นไซส์นี้ ไซส์เนี้ยพี่จริงๆเนี่ยเขาซื้อมาราคาเดียวกันแต่ทีนี้ว่าผมก็เลยแย่ให้ลูกค้าว่าลูกค้าบางคนอ่ะแต่อยากให้ราคามันถูกกว่านิดนึงผมก็เลยขายให้แต่ก็ภูก็
อ๋อ
อย่างที่ว่าได้แหละแต่มันจะมี3ภู2ภูนะครับ
อ๋อ
แต่เนื้อก็โอเคเนี่ยเนื้อได้ประมาณนี้ครับเนื้อสวยสวยเนื้อสวยจริงๆเนี่ยไซส์นี้แต่ภูน้อยจริงแต่เนื้อสวยครับ
สวย ครับ
เนี่ยอันนี้ขายไม่แพงครับ 135 130แล้วแต่ลูกค้าจะต่อครับ
ภูน้อยแต่สวยนะครับ เหมาะสำหรับแกะ
แกะเนื้อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าอยากได้เนื้อสวยๆแต่มันต้องใช้ไซส์เนี่ย
หรือขายเป็นลูก อ๋อ
ไซส์นี่สวยแต่เนื้อ รับประกันเลยเนี่ยเนื้ออย่างนี้เลยพี่
อ๋อนี่มาดู
ใช่ครับมาดูเลยเนื้อได้ประมาณนี้แหละครับ
นี่คือ อย่างนี้พี่เล็กอันนี้คือลูกทุเรียนที่ยังไม่แกะ
ใช่
ส่วนตรงนี้คือแกะแล้วนี่
แต่ตัวนี้แกะแล้วพี่แกะแล้วแกะโชว์ให้ลูกค้าดูเลยว่า
นี่คือเนื้อ
เราขายเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ยแหละไหม
นี่คือเนื้อนะครับ
สวยสวยครับสวย
โอ้โห
ใช่ครับใช่
เนี่ยเนื้อดูเนื้อ
เออ
ให้ดูเนื้อเลยนะครับนี่คือเนื้อที่แกะออกมาจากลูกทุเรียนที่อยู่ในเข่งตรงนั้นนะครับ
ใช่ ใช่ ใช่ครับใช่ ใช่ใช่ใช่จะไปดู
ข้างๆนั้นก็ใช่หมดเลย
ตรงนี้ก็มีเนี่ยตรงนี้ก็มีนะ
อุ้ยร้าน
มาดูลูกใหญ่กว่านี้ก็มีครับมาดูครับ
ไปดูลูกใหญ่ตากล้องตามไป
ใช่ครับ เนี่ยไอ้ที่เราแยกไว้อ่ะมันจะเป็น
โห
ลูกใหญ่สุกเลยครับแต่ลูกใหญ่สุกลูกค้าบางคนบอกว่าลูกเล็กไม่สับใจแต่เอาลูกใหญ่สุกเลยก็เลยผมก็แยกให้แต่ราคา
อันนี้จะฟังเสียงยากหน่อยนะเพราะว่ามันลูกใหญ่ต้อง
ลูกใหญ่แต่แล้วก็มันก็เพิ่งลงพี่
อ๋อ
ถ้ามันก็ใกล้จะสุกมันก็โอเคฟังเสียงมันก็ง่ายดีครับ
ตากล้องระวังรถ
แต่อันนี้มันเพิ่งลง ใช่ แล้วก็ลูกใหญ่บางคนลูกค้าบางคนบอกว่าลูกเล็กไม่สับใจเอาลูกใหญ่ไปดีกว่า
ครับ
แกก็ขายได้เนื้อเหมือนกันแต่ทีนี้เขาก็เลยเอาลูกใหญ่ก็แยกให้ แต่ถ้าจะเป็นจากนั้นอ่ะแต่ลูกค้าสั่งเนี่ยไปดูได้เลย
สะใจเลย ครับพี่เล็กถามนิดนึงอันนี้เอาไปเนี่ยกี่วันถึงจะสุก
ลูกค้าสั่งเราจะได้ส่ง พี่เพราะว่าทุเรียนอ่ะมันไม่ได้สุกเป็นวันเดียวทั้งหมดนะเพราะว่าอันนี้หลังจากนี้ไปถ้ามาเมื่อวานน่าจะเรียกสุกเป็นพรุ่งนี้อะครับพี่
ประมาณพรุ่งนี้ปลืนก็
วันละลูกสองลูกสามลูกถ้าเกิดว่าอยากได้สุกเยอะเขาก็จัดให้เยอะ
ไล่กันไปไม่ใช่ว่าไปพร้อมกันสุกพร้อมกันนะครับทุเรียนก็จะเป็นแบบนี้
ใช่ ใช่ใช่ไม่ได้ ใช่ใช่ ใช่
ไม่ว่าจะเป็นที่นี่หรือที่ไหนก็จะประมาณนี้ครับวันหนึ่ง2 วัน 3 วันแล้วแต่นะครับ
ใช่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 
นี่ครับ
ลูกค้าบางท่านบอกว่าเอาสุกเยอะหน่อยผมก็จัดให้สุกเยอะหน่อยบางคนบอกว่าไม่เป็นไรทยอยขายผมก็จับให้ทยอยขายแต่ไม่เสียชื่อเสียงอยู่แล้วครับ
ครับ ครับผมทุเรียนร้านใหญ่ผมเดินทางเข้ามาวันนี้วันที่
ลังอานนท์ครับ
14 นะครับเป็นวันอาทิตย์ 14 เดือนมกราคม
วันที่ 14 ครับ ใช่
2567 นะครับ
ใช่ใช่ใช่
วันนี้อยู่ที่ร้านทุเรียน
อานนท์ครับ
เฮียอานนท์นะครับอันนี้เป็นร้านใหญ่นะครับผมเคย
อานนท์ ร้านใหญ่ครับ
เข้ามาหลายครั้งแล้วนะครับ
ใช่ใช่
เหลือแต่จะเป็นลูกค้าที่นี่แค่นั้นเองนะครับก็ฝากนะครับใครอยากจะเข้ามาดูทุเรียนช่วงนี้นะครับ
ใช่ใช่ครับ ใช่
แล้วเดี๋ยวมันจะมีช่วงของภาคตะวันออกนะครับทุเรียนจะเข้ามาเยอะกว่านี้นะครับแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวไม่นานไม่นานครับเดี๋ยวจะได้เจอกันใหม่จะได้เจอกันใหม่ลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่าก็จะได้เจอกันใหม่อีกรอบหนึ่งครับ
เจอกันนะครับ ครับก็ เดี๋ยวเจอกันนะครับวันนี้น้อยหน่อย
ครับ ใช่ใช่ครับ
ขอบคุณ
ครับ
พี่เล็กนะครับ
โอ้ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณ
FC ครับ
เฮียอานนท์แล้วก็อาซอนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้
ใช่ เจจัน ป้าออนครับท่านเฮียชัยด้วยเพราะว่า
เฮียชัยนะ
ช่วงนี้เฮียชัย อยู่ชุมพรก็เลยซื้อของคัดของให้พวกเราขายแต่คุณภาพโอเคนะครับถ้าลูกค้า
ครับ
ท่านใดสนใจแล้วก็โทรมาได้เลยโทรมาเบอร์เจจันได้เลย
เบอร์ที่ให้ไปนะครับ
0813002629 นะครับเบอร์เจจันนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับขอบคุณพี่เล็กนะครับขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม
ครับขอบคุณครับ
yutthapong Chanal นะครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามมีอะไรที่สนใจนะครับน่าสนใจผมจะนำมาเสนอให้กับทุกท่านได้ดูนะครับเกี่ยวกับเรื่องของผลไม้ตามฤดูกาลนะครับหากผิดพลาดประการใดนะครับกราบขออภัยด้วยนะครับขอบคุณเฮียอานนท์ขอบคุณซ้อขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปที่ไหนต่อนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ